สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดู การใส่ปุ๋ย แตงโมนะคะ วันนี้เราใช้ปุ๋ยเพราะว่าเนื่องจาก เรากำลังจะบำรุงลูกแตงนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะใช้ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 กับ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ โดยเราจะมีการชั่งตวง ชั่งตวงนะคะ ชั่งตวง ใช้สูตร สิบห้า เนี่ย สองกิโล ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ สี่กิโลนะคะ ต่อหนึ่งล็อกน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะทำการชั่งตวงนะคะ ชั่งตวง โดยการใช้สองสูตรผสมกันนะคะ ใช้สองสูตร อ่า เดี๋ยวเราจะ พอตวงเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการใส่ปุ๋ยนะคะ หลังจากที่เราตวงปุ๋ยได้แล้ว เราก็จะนำปุ๋ยเนี่ยมาใส่ถังนะคะ ละลายน้ำคนให้ปุ๋ยละลาย แล้วก็รอจนกว่าปุ๋ยจะตกตะกอนให้เป็นน้ำใสๆ อันนี้ น้ำเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นสีส้มเนื่องจากปุ๋ยสูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ นะคะ จะออกเป็นสีส้มๆนะ แต่จริงๆอันนี้ก็คือน้ำใสแล้วนะคะ ตกตะกอนแล้วนะ เราก็จะใช้ท่อนะคะ พี วี ซี เนาะ สำหรับดูดน้ำปุ๋ยอันนี้ค่ะ เพื่อให้ไปที่ สายน้ำหยดนะคะ แต่ว่าเราจะมีกรองนะคะ กรอง เพื่อกรองเศษปุ๋ยที่จะเข้าไปนะคะ ไม่ให้สายน้ำตันเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็จะดูดไป อย่าเปิดวาล์วใน แบบพอดีนะคะ อย่าเปิดเยอะเกิน เดี๋ยวมันจะไหลไปเร็วนะคะ รอให้มันหยดไปที่ต้นนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะดูดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูลูกแตงโมค่ะ จ้า นี่มาถึงสวนนะคะ พามาดูลูกแตงโม เถาแขนงนะคะ เราจะเอาไว้สองแขนง ตอนนี้เราคัดลูกได้แล้วนะคะ เป็นไซส์ที่ เป็นลูกที่เราต้องการไว้แล้วแหละ เถาหนึ่งเราจะพามาดูเนี่ยค่ะ เถาหนึ่งเนี่ย ต้นหนึ่งมีสองเถานะคะ อันนี้กำลังติดนะคะ เนี่ยค่ะ กำลังติดเนาะ เนี่ย อันนี้จะติด เถาแรกจะติดช้ากว่านิดนึง เถาสองก็จะลูกโตนิดนึง พอต่อไปต้นที่สองนะคะ ต้นที่สองเนี่ยก็จะติดเถาละหนึ่งลูกนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะติดแบบนี้ไปตลอดนะคะ บาง บางต้นเนี่ยมีสองเถาก็ติดเถาเดียวก็มีนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ บางเถาที่ เออ บางต้นที่มีสองเถาแล้วติดสองลูกก็ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ เราก็จะได้ลูกแตงเพิ่มขึ้นอีก นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นว่าลูกที่เราคัดไซส์จะเป็นไซส์ ขนาดเท่าๆกันที่แบบ เนี่ยค่ะลูกเท่าๆกันเลยนะคะแล้วก็ติดในระยะที่เท่าๆกันนะคะ อ่าเนี่ยค่ะลูกเนาะสวยนะคะอันนี้ดินดินหนีบนิดนึงเนาะไม่ใช่แมลงเจาะนะคะเป็นดินนะคะ เนี่ยค่ะเราจะเห็นว่าไซส์เท่าๆกัน เนี่ยลูกแบบ สดใสนะคะเถาก็กำลังเดินแบบสวยงาม เนี่ยค่ะลูกเท่ากันเลยเนาะจะเห็นว่าลูกทรงสวยนะคะ เนี่ยค่ะทรงสวยไว้ในระยะที่พอดีนะคะ เวลาตัดเราก็จะได้ตัด รุ่นเดียวกันทั้งหมด เนาะเนี่ยค่ะจะเห็นลูกอ่ะให้ดูใกล้ๆลูกใสเนาะใสแล้วก็ลูกจะยาวๆนะคะขั้วใหญ่นะ นะคะ เห็นไหมจะติดเป็นระยะระยะนะคะเนี่ยค่ะเท่าๆกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศล่องแตง เนี่ยค่ะ เถาชนกันหมดแล้วนะคะเถาชนกันแล้วนะคะลูกก็จะได้ไซส์ขนาดนี้ เท่าๆกันนะคะ บรรยากาศโดยรอบ เราปลูกในสวนมะม่วงนะคะมะม่วงน้อย อ่าเดี๋ยวจะให้ดูอีกนะคะให้ดูเถาฝั่งนี้นะคะล่องล่องนี้อีกล่องหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ ว่าเราคัดไว้ละเนี่ยค่ะ จะเห็นแบบลูกสวยมากนะคะเนี่ยค่ะ ลูกจะเท่ากันนะคะต้นนี้มีสองเถาก็จะติดสองลูกเนาะอันนี้ลูกแรกนะคะ อันนี้ลูกที่สองนะคะเนี่ยค่ะอยู่ในระยะที่ใกล้กันแบบพอดีเลยนะคะลูกก็จะเท่าๆกันนะคะ เนี่ยเถาถัดไปเนาะเนี่ยค่ะ ก็ติดสองลูกเหมือนกันนะคะมีสองเถาก็สองลูกเถาละหนึ่งลูก ต่อไปเถานี้เถานี้ยังไม่ติดนะคะส่วนอันนี้ติดแล้ว เนาะติดแล้วอันนี้ต้นถัดไปนะคะนะคะ ก็จะแบบเป็นคู่ก็ถือว่าโชคดีมากเลยถ้าติดคู่นะคะเท่ากับว่าเราก็ได้ผลผลิตเพิ่มไปอีกหนึ่ง นะคะ ส่วนอันนี้จะติดช้ากว่านิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็จะรอกันได้แล้วก็จะสุก พร้อมกันนะคะเพราะว่าจะไม่ห่างกันเท่าไหร่เนาะก็ถือว่าเป็นแตงรุ่นเดียวกันนะคะ เวลาตัดเราก็จะดึงรอกันสักสองวันนะคะ เดี๋ยวก็จะถือว่ารุ่นเดียวกันตัดพร้อมกันอ่านี้เป็นแตง เถาแม่นะคะ อันนี้นะเป็นแตงเถาแม่นะ เถาแม่เอาไว้เถาเดียวนะคะ ไว้เถาเดียวเห็นไหม ว่ามันจะมีช่องว่าง เถาจะเอี่ยมสะอาดมาก เพราะเราตัดแขนงไปแล้ว แล้วจะมีช่องไฟในการเดินนะคะ โล่งโปร่งสบาย เราก็จะไม่เหยียบเถา เมื่อกี้จะแบบแน่นๆไปนิดนึง เนาะ อันนี้เป็นเถาแม่เถาเดียวนะคะ เราก็จะพามาดูลูก ลูกก็จะเท่าๆกันใกล้เคียงกันนะคะ เราพยายามคัดให้มัน รุ่นเดียวกันเนาะ เวลาตัดเราก็จะได้ตัดรุ่นเดียวกันเนี่ยค่ะ จะให้ดูลูก ของเถาแม่นะคะ เถาเดียว บางเถาก็ไม่ได้ไม่ติดเลยนะคะ ไม่ติดเลย เนี่ย เนี่ยส่วนใหญ่ก็ จะติด ในระยะที่ ใกล้กันนะคะ เห็นไหมคะ จะมีลูกแบบขนาดเท่าๆกัน นะคะ อ่า อันนี้ก็เถานี้นะคะ อันนี้ก็เถานี้ เห็นไหม จะมีลูกเท่าๆกันเลย เท่าๆกันนะคะ บางเถาก็ไม่ติดก็ อย่าซีเรียสนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ เพราะ <laughs> เราก็อยากจะให้ติดเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามันก็ ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไร เพราะเราก็ส่วนที่ติดก็จะเยอะกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นอีก ร่องหนึ่งนะคะ แถวหนึ่งนะคะ เนี่ยมาดูแถวตรงข้ามนะคะ อ่า ลูกก็จะเท่ากันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูบรรยากาศร่องแตง เถา แม่เถาเดียวนะคะ ช่องไฟก็จะ มีให้เราแบบเดินได้สะดวกสบายนะคะ ไม่แน่นไม่อึดอัด เหมือนกับเถาคู่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าโล่งๆนะคะ ที่มันเอ่อเป็นเกลียวๆนี่คือลมพัดนะคะ เถามันอาจจะบิดบ้างพันกันบ้างนะคะ มันก็เลยจะแบบเป็นเกลียวๆนะคะ อันนี้บรรยากาศให้ดู หญ้าเริ่มขึ้นนะคะ หญ้านี่ถอนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวรากมันจะสะเทือนเนาะ มันอาจตายได้ เดี๋ยวจะพามาดูอีกทีตอนผ่าแตงก่อนตัดนะคะ สวัสดีค่ะ